มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันกับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เปิดราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ออกรถคันนี้จบ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องคนร่วม บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ได้มาเป็นสีดำเลยนะ ดูดุเลยนะผม ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผม ล้อแม็กนะผมเป็นล้อแม็กเดิมๆขอบ สิบหก นิ้วนะ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลย กระจกข้างมันแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่ ด้านในของเขานะได้มาเป็นเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆนะครับผมพวงมาลัยแบบ multifunction เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะ สนใจคันนี้นะผมไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา สอง ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย ซอย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรี กรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆ รถเกรด เอ น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยกับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เปิดราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ออกรถคันเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วม และคันนี้ได้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมานะผม คันนี้ได้มาเป็นบอดี้สีดำนะ ดูดุเลยนะผม โคมไฟด้านหน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจนนะ ดูโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะผม กระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆเลยแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับทะเบียน หกศูนย์สามศูนย์ นะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะผม น้องยังไม่ได้เก็บสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เหลี่ยมสันบนฝากระโปรงคมๆไม่มีรอยบุบรอยระกิ้มเลยนะครับผม ดูนะโคมไฟสวยๆเลยนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถทักหาน้องได้เลยเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง หรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร เปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ กระจกข้างของเขาเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลย แล้วก็เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยระยิ้ม ดูสวยๆเลยนะผม เรามาเริ่มกันจากล้อแม็กก่อนนะ ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะ และคันนี้นะผมได้รัดมากับยางปี ยี่สิบสี่ เลย ยางปีโคตรใหม่พี่ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยดู เบ้าโช้คของเขานะผมเดิมๆนะ ไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะ นี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะ คันนี้ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบอดี้เดิมๆนะครับผมไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอน พี่ๆซื้อไปนะครับผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ มือเปิดของเขานะเป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็ตรงกลางของเขานะผมมีอ่าเป็นลูกเล่นนะผมเป็นโครเมียมติดตั้งมาให้นะ คันนี้นะผมเปิดราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะ ด้านในเนี่ยมันเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยพวงมาลัยแบบ multifunction นะหน้าจอเป็นแบบเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะใช้งานได้ปกติเลยแอร์เย็นแน่นอนคันนี้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดมาเรียบร้อยเลย แล้วก็นี่นะหัวน็อตเสา เอ นะผมนี่ หัวน็อตสวยๆเลยนะผมไม่มีการแขบเยื่อนเลยนะดู น้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะครับ อ่าหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะสามารถทักหาน้องได้เลยเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผม ดูโครงสร้างโคตรสวยพี่ เบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะผมไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอน แล้วก็หัวน็อตเสาบีนะไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผมน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะอืม แผ่นพงแผ่นเพจนะอยู่ครบนะผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดนะนี่ หัวน็อตสวยๆเลยนะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรือว่าอยากเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับผมเราเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะนี่ แล้วก็บอดี้เดิมนะผมกระจกเดิมทั้งคันนะ แผงประตูของเขาผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ กับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะครับขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถคันเดียวจบเลยนะ นี่ดูด้านหลังเขากว้างขวางมากพี่ Toyota Altis คันนี้นะผมบอกเลยว่าได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ ใช้งานกันได้แบบยาวๆแน่นอนเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอน แล้วก็หัวน็อตนะหัวน็อตเสาบีนะพี่พี่ดู ลองถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะ เหมือนพี่ๆมาเดินดูที่สาขาเลยนะผมว่าดูคลิปนี้จบนะสนใจนะผมสามารถทักหาน้องได้เลยหรือว่าอยากทำจองไว้ก่อนก็ได้นะผมแล้วก็มาดูรถตัวจริงนะ ถ้าพี่ๆไม่ถูกใจนะผมน้องคืนตังค์ให้นะครับ คืนเงินให้หมดนะไม่มีการยึดนะครับพี่ๆนี่แผงประตูสวยๆเลยนะผม สีดำเงาๆแบบนี้เลยนะดู น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมนี่แล้วก็ กระจก part เดิมโลโก้นะครับผมโตโยต้าแบบนี้เลยดูแผงประตูนะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยให้มันเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มือเปิดของเขานะเป็นแบบโครเมียมนะ ดูน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผม แต่น้องชอบล้อแม็กเขามากได้เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วนะ ได้มาเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วย โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วนะผมไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก กับสีกอไม้มาขายแน่นอนครับพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับผมแล้วก็รถทุกคันนะเราคัดเข้ามานะ จากช่างมืออาชีพนะครับนี่ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะดูไฟท้ายสวยๆเลยไม่มีรอยแตกลงแตกร้าวนะมาพร้อมกับทะเบียน หกศูนย์สามศูนย์นะครับผม ทะเบียนสวยๆเลยแล้วก็ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม โลโก้ต่างๆเขาเป็นแบบโครเมียมนะ คันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะนี่โลโก้ของเขานะ หนึ่งจุดแปด อี เลย และนี่ครับผมโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผม เหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะอันนี้ห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับ น้องบอกเลยห้องเก็บสัมภาระเขากว้างขวางมากพี่ๆ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางสองใบได้แน่นอนครับผมใบใหญ่ๆนะดู บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ แล้วก็นี่ ดูครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะ อยากให้ดูหัวน็อตมากครับผมนี่หัวน็อตสวยๆเลย หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผม หัวน็อตสวยๆแบบนี้ทุกจุดนะ นี่คือฝาท้ายเดิมๆนะครับผม ไฟเดิมๆจากโรงงานนะ แบบนี้เลย รูระบายอากาศนะครับผมกลมๆแบบนี้เลยนะคะนี่ กลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้ได้มาเป็นสีดำโดดๆเลยนะพี่ๆท่านใดชอบรถสีดำแล้วก็ภายในสีดำนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังด้วยนะ บอกเลยออปชั่นจัดเต็มครับผมพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เครื่องเสียงวิทยุนะผมเดิมๆจากโรงงานนะ ใช้งานได้ปกตินะผมแอร์โต้เกียร์โต้จัดมาให้พร้อมนะนี่ดูหัวน็อตทั้งสองข้างนะไม่มีการแขบเขยื้อนนะ นี่ดูครับผมเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะ น้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ ผมว่านะดูคลิปนี้จบนะ สามารถตัดสินใจในการซื้อรถคันนี้ได้เลยนะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ออกรถคันนี้จบ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะ คันนี้เส้นไล่ฟ้าด้านหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อย แล้วก็ไฟดวงที่สามมีมาให้นะครับผม พี่ๆซื้อไปนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะสำหรับรถคันนี้นะนี่ ดู body ของเขานะผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลย ล้อแม็กได้มาเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะ ได้มาเป็นสี two-tone ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยดูยางกับยางปียี่สิบสี่ยางปีโคตรใหม่ เมื่อเปิดของเขาเป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มีตัวอ่าโครเมียมกั้นตรงกลางนะครับ คันนี้นะผมเพิ่งเข้ามานะ น้องยังไม่ได้ปรับสภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะดู หัวน็อตนะผมไม่มีการแขบเยื่อนนะสวยๆแบบนี้เลย สนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเราเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ ไม่มีวันหยุดข้าราชการเลย เข้ามาหาเราได้ทุกวันนะผมสนใจรถนะ หรือว่าอยากเข้ามาดูเฉยๆก่อนก็ได้นะผมยังไม่มีแผนออกรถก็ดูกันก่อนได้นะครับ เต็นท์เรานะผมให้ขับฟรีอยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะ ตรงนี้มีที่ชาร์จไหมทั้งหมด สอง จุดนะ บอกเลยด้านหลังนะครับผมโอเคเลยนะนี่บอกเลยเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดเลยนะนี่ หัวหมอนมีมาให้ สาม จุดเลยนะครับผม บอกเลยว่าคันนี้ได้เป็น หนึ่งจุดแปด แล้วได้ด้านในเป็นสีดำให้มันเป็นเบาะหนังด้วยบอกเลยว่าโคตรคุ้มพี่กับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้า ติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวมาเรียบร้อยเลย นี่แล้วมาดูฝั่งคนขับบ้างนะแผงประตูฝั่งคนขับนะนี่ระบบออปชั่นต่างๆมีมาให้นะผมกระจกเป็นแบบออโต้นะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลยมือเปิดด้านในเขาเป็นแบบโครเมียมนะ ดูแผงประตูเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยแล้วก็ได้กระจก part เดิมมาด้วยนะเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้ให้เห็นเลยนะครับ สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยผ่อนอยู่แค่ หกพันสองร้อย นะคันนี้หัวน็อตเสาเอนะไม่มีการขับเยื่อนแบบนี้เลยนี่น้องถ่ายดูซุกซอกทุกมุมเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะผมเป็นที่เปิดปิดกระจกข้างนะสามารถปรับ ซ้ายขวาได้เลย เรามาดูส่วนของหัวน็อตเสาบีมั่งนี่สวยๆเลยนะผม รถคันนี้เพิ่งเข้ามาน้องยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรีบๆมาถ่ายพี่ๆดูก่อนนะผมราคานี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนกับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะคันนี้ดู นี่ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ แอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดใบนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังด้วยบอกเลยโคตรคุ้มพี่เดินได้มาเป็นสีดำนะนี่ เบาะหนังตึงๆฟูๆเลยยังไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอน ก็สวยพี่นี่แล้วก็นี่นะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาทั้งหมดสองจุด อ่าเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะหัวเกียร์ไม่มีการลอกล่อนเลย เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะผมแอร์สามารถปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับนะแล้วก็ทิศทางปรับได้เลย สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยครับผม สามแสนห้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะคันนี้บอกเลยออปชั่นจัดเต็มนะผมกล้องมองหลังอ่ากระจกมองหลังมีมาให้พร้อมนะระบบต่างๆมีให้พร้อมสนใจคันนี้ผมเบอร์โทรด้านล่างเลยเดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะ
นะครับ
คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับผม กับรถปี สองพันสิบแปด นะเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะครับผมนี่ ล้อได้เป็นล้อแม็กนะผมขอบสิบห้าอ่าสิบหกนิ้วนะดิสเบรกสี่ล้อด้วยไฟด้านหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยกระจังหน้าได้เป็นสีดำเงาๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับทะเบียน หกศูนย์สามศูนย์นะทะเบียนสวยๆเลย โครงสร้างนะผมเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ และนี่ดู หัวน็อตฝากระโปรงนะเดิมๆทั้งคันนะผมไม่มีการแขบไปเยื่อนนะแล้วก็นี่สติกเกอร์ร้อยเหรียญบาทมีกันอยู่นะครับผม สติกเกอร์ต่างๆมีมาครบนะรูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลย เดิมๆทั้งคันแน่นอนครับผมไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนหากไว้พี่ตรวจเจอนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะ หัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการขับมาเยื่อนนะครับผมนี่ น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยผม แก้มนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์นะระบบสายไฟต่างๆนะผมเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ นี่ดูหัวน็อตนะผมสวยๆเลยนะไม่มีการขับมาเยื่อนแล้วก็นี่ ดูสวยๆแบบนี้เลยนะผมกับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย บาทนะผมสำหรับคันนี้นะ ก่อนส่งมอบอ่าก่อนส่งมอบรถทุกคันนะผมเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะผม หากเช็คแล้วนะผมแบตเตอรี่นะมันดูแล้วเสื่อมสภาพนะน้องเปลี่ยนคันใหม่ให้เลย สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยครับผมเน้นย้ำกันอีกรอบนึงกับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะผม เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนร่วม และคันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกัดสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมานะครับ สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ